ทุกคนครับ เวลาที่ดูนักเตะแข้งสายฟ้า ต้องเปิดไฟในห้องให้สว่าง และอย่าดูใกล้ทีวีเกินไปนะครับ
คุณโกเอนจิ
ไม่มีทางหรอก เออเออเออ
ย่อ
เออ ส่งได้สวยโทรามารุ
เอาละเมื่อกี้เล่นประสานกันได้ดีมากเลย
ครับ
เอ๊ะ
ฮะ
เงาเงาเงาชายผู้นั้นอ๋อ
ทุกคนรวมตัว ฟุตบอลฟรอนเทียร์อินเตอร์เนชั่นแนล คู่ต่อสู้รอบที่สองของการแข่งขันคัดเลือกโซนเอเชียได้กำหนดแล้ว ตัวแทนจากกาตาร์ดีเซิร์ตไลออน
ดีเซิร์ตไลออน
เป็นทีมแบบไหนเหรอครับ
จุดเด่นของทีมก็คือกำลังกายที่ไม่รู้จักเหนื่อยกับความแข็งแกร่งของเอว และก็ขาที่แม้จะโดนกระแทกก็ไม่ล้มอะค่ะ
เพื่อต่อสู้กับพวกเขาจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งของกำลังกายพื้นฐานกับความสามารถของร่างกาย ขอให้ขัดเกลาทั้งสองจุดนี้ให้ถึงที่สุด ก่อนจะถึงวันที่เจอกับกาตาร์เข้าใจนะ
ครับ
ถึงจะบอกแบบนั้น แต่ว่าเราจะซ้อมกันยังไงดีนะ
เรื่องนั้นน่ะก็มีแต่ต้องวิ่งไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละ วิ่งวิ่งวิ่งมันเข้าไป เพื่อฝึกขากับเอวให้แข็งแกร่ง
นั่นสินะ งั้นไปกันเถอะ
คิดง่ายๆ แต่ว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลย
เออ ขอโทษครับ ต้องขอโทษจริงๆอะแต่วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ
เอ๊ะอ๋อ
ไอ้หมอนั่นเอาอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
เฮ้ยทำไมถึงมีแต่เจ้านั่นที่กลับกลางคันทุกทีเลยนะ
ไม่รู้สิทำไมกันนะ
ทุกคนน่ะดูเหมือนจะกังวลเรื่องการกลับก่อนของโทรามารุคุง
อืมขืนปล่อยไว้แบบนี้จะมีผลต่อกำลังใจของทีม เราควรจะไปตรวจสอบให้รู้นะครับทราบแล้วนะคะเฮ้ยไว้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง กัปตันคะ พวกเราจะไปสืบเรื่องของโทรามารุคุงนะคะ ถ้ารู้อะไรแล้วเราจะติดต่อมาค่ะ
อ๋อ
ไปกันเถอะค่ะรุ่นพี่แล้ว
ฉันฉันด้วยเหรอ
นักเตะแข้งสายฟ้า
めっちゃ厳しい試練や壁をきっと乗り越え前に進め baby 無茶して転んでじゃ転すり向いても
問題ないぜ、それこそ後悔なんて今はしたくないから何度だって挑戦す転んでも立ち上がろうぜ。弱音ぶっ飛ばすファイト、涙を払うライオンさ Let's go 次のレベルへ。 Don't mind もうちょいあと少し。あの時涙こらえて痛みも傷も隠して無茶したこと全部無駄じゃない。間違いない。諦めないで続けた。魂燃やし続けた。今までのこと全部が今生きてるぜ。勝手なこうぜ、勝手なこうぜ、ガッツいこうぜ。涙の V サイン。
ร้อนนักรบร้อนระอุ Desert Lion
โอ้ย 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 โอ้ย
เอาละ การซ้อมวันนี้พอแค่นี้ละ
รอคำนี้แหละ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ร้อนจัง เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
ฮะ มิโดริคาวะ การฝึกจบแล้วนะ
ทีมนี้น่ะเป็นทั้งเพื่อนและก็คู่แข่ง จะไม่ยอมมอบตำแหน่งตัวจริงให้เด็ดขาด
เอนโดคุง
อ๋อ อ๋อ ว่าไงมั่งอะ
รู้สถานที่ที่โทรามารุคุงไปแล้วล่ะ
งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะ
ฉันไปด้วยได้ไหม
เออ
โกเอ็นจิ
ฉันเองก็สงสัยเรื่องของโทรามารุเหมือนกัน
ดีละ งั้นไปด้วยกันเลยนะ ย่านการค้าเหรอ
อืม เห็นบอกว่าเข้าไปในร้านอาหารตรงนั้นน่ะ
เจ้าโทรามารุทำไมถึงชอบกลับเร็วนักนะ โอ้ ฟุยุเป้
มาโมรุคุง
ไง
ทุกคนจะไปไหนกันเหรอ
ไปหาโทรามารุน่ะ
โทรามารุคุง
อืม โทรามารุมักจะกลับเร็วเสมอเลยใช่ไหมะ พวกเราอยากรู้เหตุผลน่ะ
เหตุผลไม่มี มีแต่มอเตอร์ไซค์คันนี้ น่ารักจังนะพวกน้อง
อะไรกันน่ะ
ๆอย่ามัวแต่ไปอยู่กับพวกพันนั้นเลยมันเสียเวลา ไปซิ่งกับพวกพี่ดีกว่านะด้วยรถแว้นคันนี้
ใช่
เอนโดคุง ถ้าก่อปัญหาระหว่างการแข่งขันแล้วก็
รู้แล้วล่ะ พวกเรากำลังรีบอะ ไปกันเถอะทุกคน
อ่ะนะ เมินทำเมินเดี๋ยวจะไปไหน
อ๋อ
เธอหน้าไปกับพวกเราเถอะปล่อยมือซะอ่า ถ้าไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ใส่หัวไปดีกว่า เตือนแล้วนะ
เก็บตัวเหรอ ช่วยทำให้ดูหน่อยสิ
เอ๊ะเอ๊ะอะไร
อ้าวอ้าว
ยังไงฮะ
มันทานี่
โอ้ยดูหัวทรงอะไรเนี่ยทรงอะไร
มันทานี่ ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
นั่นมัน
คุณโทบิทากะ
เอ๊ะ
อ้าว
พวกแกทำอะไรอยู่ ลืมกฎของแก๊งแล้วอย่างนั้นเหรอ
เออคือแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายไม่ใช่หัวหน้าอีกต่อไปแล้วนะโทบิทากะ
คาราสุ แกเป็นหัวหน้าคนใหม่สินะ แล้วซูซูเมะล่ะ
เดี๋ยวเหมือนนักเลงเลย
ซูซูเมะเหรออ๋อเจ้านั่นมันเกะกะลูกตาฉันฉันก็เลยไล่ออกไปแล้ว
อ
แบบเละตุ้มเป๊ะด้วย
ี แก
ยุคของแกมันจบไปแล้วล่ะโทบิทากะ จัดการได้
เฮ้ยเจ้าบ้าเอ้ย
เย้ยลมแรงมาก โอ้ย ปลิวไปท้ายซอยเลย ฮะ
เอ๊ะ
ชิ เจ้าพวกไร้ประโยชน์ต้องเราเองซะละอะฮะ
หยุดเถอะถือพิทากะเป็นเพื่อนร่วมทีมคนสำคัญของเราอะ ถ้าอยากชกน่ะก็ชกฉันเถอะ
กัปตัน
นายก็ด้วยโทบิทากะ ถ้าอยากมีเรื่องให้ได้แล้วก็ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เองอะ
ชิ ลมหมดหมดอารมณ์เลย วันนี้จะกลับก่อนก็ได้ แต่ว่านี่นี้น่ะต้องเอาคืนแน่โทบิทากา
ขอโทษที่ใช้กำลังนะ
เออ คุณโทบิทากะ
เอ๊ะ
ทำไมถึงทำเรื่องแบบนี้
มันช่วยไม่ได้นี่ครับ
การใช้พวกมาบนขยี้ฝ่ายที่เป็นศัตรูของตัวเองคือวิธีการของหัวหน้าคนใหม่นะครับ
พวกเราก็รู้ว่าวิธีการของคุณคาราสุผิดนะครับแต่ว่าก็ขัดขืนไม่ได้
ขอร้องละครับคุณโทบิทากะกลับมาเข้าแกงเถอะครับ
ขอร้องละครับ
ขอร้องละครับ
นี่เป็นปัญหาของพวกนาย ไม่ใช่เรื่องที่ฉันจะทำอะไรได้ ขอโทษที่เพื่อนสมัยก่อนทำความเดือดร้อนให้นะ
มันเรื่องอะไรกันเหรอโทบิทากะ
ขอโทษนะครับกัปตัน ผมไม่อยากพูดถึงเรื่องสมัยก่อนเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว เรื่องสมัยก่อนเหรอ เรื่องของโทรามารุก็ด้วยหรือว่าเราไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายมากกว่านี้นะ
เอนโด ฉันอยากรู้เรื่องของโทรามารุ ในฐานะเพื่อนร่วมทีม
เอ๊ะ
ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ก็จะก้าวข้ามไปด้วยกันนั่นคือเพื่อนร่วมทีม คนที่สอนให้รู้ถึงเรื่องนี้คือนายไม่ใช่เหรอ
เข้าใจแล้วไปกันเถอะ
มาโมรุคุง ขอฉันไปด้วยได้ไหม
เอ๊ะ อ่ะแน่นอน
ขอโทษนะซูซูเมะ
สัญญากันแล้วนี่โทบิทากะ ว่าจะไม่วิวาทอีกเป็นครั้งที่สอง คราวหน้าถ้าทำลายสัญญา ฉันจะปลดนายออกจากทีมตัวแทน
ทราบแล้วครับ
แต่การที่ออมมือให้สามคนนั่นก็สมกับเป็นนายเหรอนะ
เอ่อฮะ โค้ชฮิบิกิ
โทราโนยะเหรอ
โทรามารุอยู่ที่นี่เหรอ
ค่ะ ฉันเห็นเขาเข้าไปในนี้ค่ะ
งั้นเหรอ มีธุระอะไรงั้นเหรอเอ้ย คือพวกเราคือเพื่อนร่วมทีมของโทรามารุอะโทรามารุคุงเหรอ
เอะอะไรกันเหรอ พี่โนโนมิ เดี๋ยวผมต้องออกไปส่งของแล้ว เออกัปตัน คุณโกเอนจิ
เอ๊ะ โทรามารุดูแลร้านนี้คนเดียวเลยเหรอ
ใช่จ้า ตั้งแต่ดูแลจนถึงออกไปซื้อของแล้วก็ช่วยส่งอาหารด้วย
หลังการฝึกอย่างนั้นเหรอ
สุดยอดเลยนะคะโทรามารุคุง เพราะได้โนโนมิจังร้านปิ่นโตช่วยเลยทุ่นแรงไปเยอะเลย ดีจริงๆจ้ะ
ตอนลำบากก็ต้องช่วยเหลือกันสิคะคุณป้า
แต่ว่า เพราะร่างกายป้าอ่อนแอ เลยทำให้เด็กคนนั้นลำบาก ที่จริงนะคงอยากซ้อมอย่างเต็มที่แท้
งั้นหรอกเหรอโทรามารุ
กลับมาแล้วครับ เฮ้ยไม่ได้นะครับแม่ ต้องพักผ่อนสิ ร้านยังไม่ยุ่งเท่าไหร่หรอก
ๆ ขอโทษนะจ๊ะโทรามารุ
ช่างเถอะ เรื่องร้านเอาไว้เป็นหน้าที่ของผมเองนะ
โทรามารุ
เอ้ยก็ก็ก็ครับ
ทำไมถึงปิดบังเรื่องสำคัญแบบนี้เอาไว้ล่ะ
เออคือคือว่า
ไปส่งของสินะ ดีละฉันจัดการเอง
กัปตัน เออฮะ
แต่ว่าแต่ต้องไปส่งที่ไหนเหรอฮะ
มาช่วยกันเถอะ
จ้ารุ่นพี่พวกเราก็ด้วย อืม ยินดีต้อนรับค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์สองที่
ขอสั่งด้วยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โทรามารุคุกุ้งทอดรวมมิตรหนึ่งที่
กุ้งทอดรวมมิตรนะ
โทรามารุ
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
โทรามารุที่หัวเราะสนุกสนานแบบนั้นไม่ได้เห็นมาสนานเลย ดีจังเลยนะ ได้ร่วมทีมกับคุณโกเอนจิที่แสนจะชื่นชอบด้วย
โชคดีจังนะที่มาวันนี้เอนโดคุง
อ่ะ ทุกคนวันนี้ขอบคุณนะ
จ้า
ฉันรู้ถึงเหตุผลจำเป็นของนายแล้ว ไปเลยโทรามารุ เฮ้ย ฮะ
แต่ว่าทำไมถึงเล่นแบบนั้น ฉันอยากรู้เรื่องนั้น
อ่าทุกคนครับสวัสดีครับ ฟุตบอลฟรอนเทียร์อินเตอร์เนชั่นแนลรอบคัดเลือกโซนเอเชียครั้งที่ สอง การแข่งขันระหว่างอินาซึมะเจแปนตัวแทนญี่ปุ่น กับดิเซิร์ตไลออนตัวแทนกาตาร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว วันนี้อากาศแจ่มใสทั้งอุณหภูมิและการแข่งท่าทางจะร้อนแรงน่าดูทีเดียว
เอาละไปกันเถอะโทรามารุคุง
พี่โนโนมิ
ใครอะน่ารักจังเลย
เพื่อนบ้านของโทรามารุคุงนะ
สวยวิ้งโดนใจมากเลยครับ
เฮ้ย มาทำอะไรเนี่ย
วันนี้น่าเป็นการแข่งสำคัญใช่ไหมะเอ้าส่วนของทุกคน ฉันทำปิ่นโตมาให้นะจ๊ะ
จริงเหรอครับ love มากแบบนี้
แจ่มท่าทางน่าอร่อยจังนะ แบบนี้มีหวังพลังเต็มเปี่ยมแน่เลย
กินนี่แล้วชนะให้ได้เลยนะทุกคน
บนสนามมีสมาชิก สิบเอ็ด คนแรกของอินาซึมะเจแปนที่เอาชนะออสเตรเลียในศึกแรก ยืนเรียงกันอยู่นะครับ ส่วนตรงข้ามมีดิเซิร์ตไลออนตัวแทนกาตาร์ภายใต้การนำทีมของโค้ชเอลิซามานอน โดยมีนักกีฬามิยอนคลายกัปตันยืนอยู่หัวแถว เป็นทีมที่เพียบพร้อมด้วยผู้เล่นที่มีพละกำลังพลังกายเหนือธรรมดา และความสามารถเฉพาะตัวอันยอดเยี่ยม จะรับมือยังไงในอินาซึมะเจแปน
ขอบคุณที่กรุณาพามานะคะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ
คือผมน่ะได้ยินมาว่าวันนี้ปิดร้านนะครับ
แต่ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ เด็กคนนั้นน่ะไม่ได้ซ้อมเต็มที่เลยแท้
การแข่งวันนี้ เขาอาจจะเป็นกุญแจสำคัญก็ได้ครับ
เอาละครับในที่สุดก็จะเริ่มการแข่งขันแล้วคิยาม่าครองบอลและเลี้ยงลูกบุกขึ้นไป ซากอับดุลล่าบุกเข้าใส่คิยาม่าอย่างรุนแรงเตะละ
อะไรกันนะ
เอาละ อิโนคุ
ไม่ผ่านหรอกเฮ้ย
โอเอ็นจี
อินาซึมะเจแปนส่งลูกอย่างรวดเร็วปั่นหัวดิเซิร์ตไลออนตัวแทนกาตาร์และบุกไปที่ประตูแล้วตอนนี้
สมกับเป็นอินาซึมะเจแปนของเรา เล่นเป็นทีมได้วิเศษจริง
อีกอย่างเรื่องความแกร่งก็ไม่แพ้ด้วย
ๆ แต่ว่าดิเซิร์ตไลออน เอาแต่เล่นแบบเรียบๆนะครับ
อย่าให้บุกมากกว่านี้ได้เลย
ฟูบุคิ
แย่แล้ว
ไม่มีทาง
เฮ้ย ลูก เลเจนด์
เฮ้ย บ้าบ้าแล้วเฮ้ย
เฮ้ย โอ้น่าเสียดายครับพลาดประตูไปแค่นิดเดียว
ดีมากฟูบุคิ แบบนั้นล่ะ
อ่ะ
เอาละครับจนถึงตอนนี้อินาซึมะเจแปนเป็นฝ่ายได้เปรียบมีโอกาสใช้ลูก set play จากการเตะมุม
หยุดให้ได้เลย
นี่คือลูกไม้ตายใหม่ของฉัน
เอาคาเซมารุเตะลูกโด่งเกินไปหรือว่าจะเตะพลาด
อะไรกันเนี่ย
เจ้านี่เยอะ โอ้โหอะไรกันเนี่ยยิงลูกเข้าประตูโดยตรงจากมุมอินาซึมะเจแปนขึ้นนำขึ้นนำแล้วครับ
ยอดเลยคาเซมารุ
สำเร็จแล้วทำได้แล้วค่ะ
ลูกยิงที่วาดโค้งขนาดใหญ่เข้าสู่ประตู ใช่ถ้าจะตั้งชื่อแล้วก็
บานาน่าชูไก่ อาจจะดีก็ได้นะคะ
ทำไมถึงชินพูดก่อนล่ะครับ
ดีเซิร์ตไลออนตัวแทนกาตาร์ที่โดนทำประตูก่อนจะโต้คืนได้หรือไม่
เอาละนะ คนที่เกะกะจะกระแทกให้ปลิวไปเลยถ้าจะฝนให้กลายเป็นเข็มได้นะ ความสามารถจะได้รับผลตอบแทนบ้านะ นี่คือผลของการฝึกไงล่ะ
หยุดเจ้านั่นเอาไว้
คุณเมื่อกี้
เจ้านั่นประกบเอาไว้
อินาซึมะเจแปนถูกอ่านเกมออกหรือ
หนีละ
โอ้แต่ว่าฟุกุชิหลอกครับแม่นี่มันเล่นตลบหลังกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
อย่ามาว่าไม่มีคนประกบเลย ผมนี่ดาวตก
เฮ้ยโอ้โอ้
โอ้ ญี่ปุ่นได้แต้มเริ่มบุกทะลวงดิเซิร์ตไลออนแบบราบ
ชยอดีใจจังเลย
เหลือเวลาอีกแค่นิดเดียวครับแต่ว่ายังคงบุกต่อเนื่องอินาซึมะเจแปน
นิดเดียวก็จะหมดครึ่งแรกแล้วนะคะเนี่ย
แต่ว่าขยันวิ่งจังนะครับดิเซิร์ตไลออน
อ้าวปีดปีดและเสียงนกหวีดก็ดังขึ้นอินาซึมะเจแปนนำอยู่สองต่อศูนย์ในครึ่งแรก
ทุกคนเนี่ยเล่นได้ดีมากเลย
ดีละครึ่งหลังก็เล่นให้ได้แบบนี้นะพวกเรา
ครึ่งแรกก็แย่แล้ว
แบบนี้โทรามารุอาจจะไม่ต้องลงเล่นก็ได้นะคะ
เอาละครับครึ่งหลังเริ่มแล้วอินาซึมะเจแปนนำอยู่สองประตูจะรักษาแต้มนำไว้ได้อย่างนี้หรือเปล่าแล้วทางดิเซิร์ตไลออนล่ะจะเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมยุ้ย ดิเซิร์ตไลออนครึ่งหลังเริ่มเปลี่ยนมาใช้แผนบุกโดยเอากองหน้าลงมาสามคน ครึ่งหลังที่น่าจับตามองในที่สุดก็เริ่มเขี่ยลูกแล้วครับ
เอาแล้วนะ
มิโตริคาวะประกบไว้
ไม่ต้องห่วงหรอก
มิโดริคาวะ
กดดันเอาไว้ฮิจิคาตะของงูเระ
โอ้
อะไรกัน โอ้โหแหม่ซางใช้กำลังบุกเข้าไปตรงๆแป๊บเดียวก็รุกถึงประตู
ไม่ให้ยิงหรอกนะ
อาไป
บัตเล็ก คุณนะครับทีทรี
เอนโดป้องกันประตูไว้ได้สำเร็จ เฮ้ยคาเซมารุเคลียร์บอลออกไป รอดพ้นวิกฤตไปได้แต่ว่าอินาซึมะเจแปนกลับโดนบุกตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง
ทำไมถึงบุกเข้ามาถึงกลางเขตโทษได้ง่ายขนาดนี้นะ มิโดริคาวะ
โอ้มิโดริคาวะล้มนิ่งไม่ไหวติงเลยครับ
เป็นไรหรือเปล่าอะ
เป็นไรหรือเปล่า
เป็นไรไหม
เปลี่ยนตัวนักกีฬาครับ
มิโดริคาวะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหายใจถี่ขนาดนี้เชียวเหรอ
ดูเหมือนเป็นผลจากการเอาแต่ฝึกมาตลอดนะนะ อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีสินะ ขอโทษ ที่เป็นตัวถ่วงทุกคน
โค้ชคุโดเปลี่ยนคุริมัตสึลงมาแทนมิโดริคาวะนะครับ
วาจิตี้
เพื่อนใส่ฉันละ
คุริมัตสึที่เพิ่งเปลี่ยนเข้ามาแย่งบอลไปอย่างรวดเร็ว
บุกไปเอาแต้มเพิ่มรวดเดียวเลย ฮะ
นี่มัน ไม่ใช่แค่มิโดริคาวะ แต่ทุกคนเคลื่อนไหวช้าลง ครึ่งหลังเพิ่งเริ่มแท้ๆมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ดูเหมือนจะติดกับเราแล้วนะ ทุกคนได้เวลาแห่งการล่าแล้ว
แย่แล้ว
มาแล้วนะเสริมแนวป้องกันให้แข็งแกร่ง
เออเร็ว
คลายสกัดการประกบของคิโด ที่ครึ่งแรกเล่นรุนแรงขนาดนั้นแต่กำลังกายกลับไม่ลดลงเลย
ครับ
ผ่านไปแล้ว เฮ้ยอะ
ฮิโรโตะ
เสือไลออนยังคงบุกต่อไป
ไปที่นี่
ดีละ
ไม่มีทางละ
เยอะ เยอะ
อ๋ออ๋ออะไรกัน
นามิ
ตีเข้าไปซะ
อ๋อ
ดิเซิร์ตไลออนตัวแทนกาตาร์อาศัยการบุกอย่างดุเดือดชิงประตูคืนได้หนึ่งประตูแล้วครับ
พลังอะไรกันเนี่ย ฮะสึนามิ เฮ้ยสึนามิ
ฟุตบอลของพวกเรากำลังจะเริ่มต่อจากนี้แหละ พวกเราเติบโตบนสนามทะเลทรายกับดวงอาทิตย์อันร้อนแรง
ร่างกายที่ถูกขัดเกลามากับกำลังกายไร้ขีดจำกัด
นี่คืออาวุธสุดยอดของพวกเรายังไงล่ะ
ผู้ที่เพิ่งฝึกมาแค่ไม่กี่วันน่ะไม่มีทางตามทันหรอกนะ
เป้าหมายของพวกเขาคือ
อืม
บั่นทอนกำลังกายของอินาซึมะเจแปนสินะครับ
การเล่นเรียบๆในครึ่งแรกเนี่ยเพื่อเป้าหมายอย่างนั้นเหรอ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยทุกคนเลยเหนื่อยขนาดนั้น
แถมวันนี้อากาศยังร้อนขนาดนี้ ขืนเป็นแบบนี้ไม่หวัง
พวกนายก็เหมือนกับนักเดินทางที่หลงเข้ามาในทะเลทรายนั่นแหละ เหลือแค่รอให้ลมหายใจหยุดเท่านั้น
เดี๋ยวต้องไปดูเอง เดี๋ยวเขาเองเนี่ย ไม่
戦う奴らの雄たけび、悩める奴らの落ち込み、思い通りいかないことばかり。
แล้วตอนเช้าเนี่ยได้เอาออกมาเปล่ามอไซค์
運をこっちに引き寄せろ。誰もやっちゃくれないぜ。自分でやんなきゃ。スーパーボーイ、愛をあるだけ持ちようぜ。スーパーボーイ、すごいパワーを生み出そうぜ。この地球のど真ん中で光り輝け稲妻のように。これからどんどん神秘な未来が
อืม
やってくる。
ดีเซิร์ตไลออนรุกเข้ามาต่อหน้า ความอึดที่ไร้ขีดจำกัดนั่น พวกเราต้องต่อสู้อย่างยากลำบากโทรามารุทำไมถึงไม่เคลื่อนไหวล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับนายกันแน่ นักเตะแข้งสายฟ้าตอนต่อไป ตอนพยัคฆ์หลับ ได้เวลาตื่นแล้ว นี่แหละฟุตบอลแบบล้ำมิติละ อินาซุมะอีเลเว่นกับคำสอนวันนี้
ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ก็จะก้าวข้ามไปด้วยกัน นั่นคือเพื่อนร่วมทีม
แล้วจะไปทำไมเขาจะไม่เอาใจยังเขาเอาเข้าบ้านจังวะ
ครับผม
ฮะ คันแดงไหม